ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน มาพบกับรถสวยๆ และยังมีบริการส่งนะคะ สนใจรถคันนี้ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เน้นเดินทางไปดูเองไปทดลองขับเองดีที่สุดนะคะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าเช่นกันค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะคือ Nissan sunny neo รถปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ด้านหลังมีล้ออะไหล่ให้ อุปกรณ์ช่วยเหลือมีครบ ภายในเป็นเบาะหนัง แอร์เย็น ติดฟิล์ม Hi-Kool กัน uv มาเรียบร้อยค่ะ เพลงมีฟัง มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กสวยค่ะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ช่วงล่างดีแน่นๆหนึบๆ บอดี้สวยคานหน้า คานหลังเดิมๆค่ะ เอกสารมีครบภาษีไม่ขาดนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ดูรถได้แถวซอยแบริ่งใกล้กับแยกบางนา ซึ่งมีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะ คุยเจรจากันโดยตรง นัดหมายกันโดยตรง เพื่อประโยชน์ของตัวท่านค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ